นะคะจะเป็น Honda City นะคะปี
ใช
สองพันสิบสี่
่
นะคะ
ใช่
คันนี้ราคาเท่าไหร่พี่แอล
คันนี้นะ ราคาเพียงแค่สามพันเอ้ยแสนเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงสาขาท่าเรือกันแล้วค่ะ
สาขานี้นะคะจะเป็นสาขาที่เราเพิ่งเปิดใหม่ได้สักพักแล้วนะคะ สาขานี้จะเป็นสาขาที่สามเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าสาขาท่าเรือนะคะจะมีรถอะไรบ้างเริ่มที่เริ่มต้นที่รถคันนี้กันเลยค่ะ
คันนี้นะคะจะเป็นรถ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัว G คันนี้ปี สิบสาม นะคะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่พี่แอล
คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเอง
โหถูกมากพี่แอลผ่อนเดือนละเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ คันนี้นะคะ เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองพลอย
โอ้โหเงินเดือนหมื่นต้นๆก็ออกได้แล้วนะคะ
ใช่ คันนี้นะคะ เราจัดให้ไปเลย แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะพลอย
โอ้โห สวยสุดๆเลย
ใช่
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้จะเป็นนิสสันอเมร่านะคะปี สองพันสิบแปด นะคะ
ใช่ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาว
เป็นสีขาวมุก
มุก สวยมากๆเลยนะคะคันนี้สีเป็นสีเดิมเนาะพลอยเนาะ
สวยมากๆ ใช่ค่ะสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะคันนี้ราคา
เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ถ้าเริ่มต้นมีเครดิตก็ฟรีดาวน์เนอะพลอย
ใช่ค่ะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองค่ะค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรพี่แอล
คันนี้นะคะจะเป็นรถ Honda Civic นะพลอย คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง พันแปด
คันนี้รถปีอะไรพี่แอล
คันนี้นะคะรถปี สองพันเก้า
โอ้ราคาเท่าไหร่พี่แอล
คันนี้นะคะราคาถูกมาก ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้ถูกมากเลยนะคะ
ใช
รถคันนี้เป็นรถรุ่นที่นิยมมากเลยนะคะ
่ ใช่วัยรุ่นชอบมากเลยเนาะพลอยเนาะ
ใช่หายากนะรถรุ่นนี้
ใช่
คันนี้นะได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยนะคะ
ใช่ คันนี้นะคะ สีเดิมๆเลยเนาะพลอยเนาะ
ใช่สีเดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะเครื่องเดิมสีเดิมค่ะ
คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตก็ฟรีดาวน์กันไปเลยเนาะพลอยเนาะ
ใช่ค่ะฟรีดาวค่ะ
คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่พลอย
คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ
มาดูที่คันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นอะไรพลอย
เป็น Honda Civic นะคะคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเราดูปี สองพันเก้า ไปแล้วลองลองมาดูปี สองพันสิบเอ็ด กันบ้างนะคะคันนี้เครื่องเท่าไหร่พี่แอล
คันนี้นะเครื่อง สองพัน พลอย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ ขับง่าย
คันนี้ฟรีดาวน์ไหมพี่แอล
ถ้าลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้นะ
ผ่อนอยู่เดือนละประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทพลอย
โหถูกมากเลยนะ
ใช่ คันนี้นะ เครื่องเดิมสีเดิมเหมือนกันเลยนะพลอย
อืม
คันนี้นะคะจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะพลอย ยางเป็นยางใหม่เนาะแกะกล่องเลย
ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ปาเราไปดูคันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda City นะคะปี
ใช
สองพันสิบสี่
่
นะคะ
ใช่
คันนี้นะคะเท่าไหร่พี่
คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองพลอย
โหถูกมากเลยนะผ่อนอยู่เดือนละเท่าไหร่พี่แอล
ใช่ คันนี้นะจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
โอ้เจ็ดพันกว่าบาทเงินเดือนหมื่นต้นๆก็ออกได้พนักงานออฟฟิศออกได้สบายสบาย่ทำไร่ทำนาออกได้หมด
ใช่ ใช ออกได้หมดค่ะ ลองเข้ามาสอบถามเราสองคนได้
ใช่
คันนี้นะ
ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก
ใช่ คันนี้นะ แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ สวยๆกันไปเลยสีเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะสีเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่ สีนี้เป็นสีที่สวยเนาะหายากมาก
ใช่เป็นสีที่หายากสีเนี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้จะเป็น Suzuki Swift นะคะ เป็นรถสไตล์มินิ
ใช่
คันเล็กกระทัดรัดน่ารัก
เล็กๆแต่น่ารักเนาะ ใช่ คันนี้เครื่องเท่าไหร่คะพลอย
คันนี้เป็นเครื่องพันสองนะคะ สี น้ำเงินสีสวยเลย
ใช่ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นเล็กๆแบบนี้เหยียบพุ่งมากเลยเนาะพลอย
ใช่ คันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยนะพี่แอล
โห คุ้มมากๆเลยคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะพลอย
คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะพี่แอลได้รถปี
โห
สองพันสิบเก้า ปีใหม่มาก
ปีใหม่มาก ใช่ สวยมาก สีนี้จะเป็นสีเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
สีเดิมทั้งคันเลยเนาะพลอยเนาะ
ใช่สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะชุดแต่งครบ
ใช
ได้ไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มให้เสียเงินเลยนะคะได้ไปนี่คือ
่ คุ้มมาก
สวยๆไปเลย
ไปมาดูที่คันต่อไปบ้างดีกว่า
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้จะเป็นมิซูมิราจนะคะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นปี
สองพันสิบสามค่ะคันนี้นะเป็น
สองพันสิบสาม คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พลอย
คันนี้ราคา สองแสน
สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะสีเดิมมาจากโรง่งานทั้งคันเลยนะคะมีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ
ใช สวยมากเลยเนาะพลอยเนาะคันนี้
ใช้คันเล็กกระทัดรัดเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ขับไปไหนมาไหนสบาย่เลย
ใช เข้าตะลงตลาดเนาะพลอยเนาะ
ใช่ค่ะซอกเข้าซอยได้สบายไม่ต้อง
สบายมาก
ระวังมาก
คันนี้ก็จะเป็นเครื่องเท่าไหร่นะพลอย
คันนี้เป็นเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะตอนนี้น้ำมันแพง
<laughs> ใช่ แนะนำคันนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะมาต่อที่รถครอบครัวกันบ้างนะคะ คันนี้เลย
จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะพลอยเนาะ
ใช่ค่ะ Honda ซี อาร์ วี นะคะ คันนี้ปี สองพันเก้า
เก้า
นะคะ คันนี้เป็นสีเดิมสีมาจากโรงงานเลยนะคะ
ละ
คันนี้ราคา
ใช่ค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะได้แม็กมายางใหม่ไปด้วยนะคะ
ใช่ คันนี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะพลอยเนาะขับดีจริง
ใช่ค่ะขับดีมาก
ใช่
คันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่พี่แอล
คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เลยพลอย
ใช่ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ
ออกได้ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายทำไร่ทำนาออกได้หมดนะคะ
ไม่ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสลิปก็ออกได้นะคะ ค่ะสาขานี้นะคะ ไม่ได้มีแค่รถเก๋งนะคะ รถกระบะเราก็มีนะคะ รถกระบะนะคะ มีรุ่นอะไรบ้าง เราลองไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถคอกเนาะพลอยเนาะ
ใช่ค่ะ รถคอกเราก็มีนะคะ
ใช่ ตอนนี้เรามีเข้ามาหลายคันเนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่องเท่าไหร่พลอยคันนี้
คันนี้เครื่อง สามพัน ค่ะ มีคอกมีแหนบมีเพลาพร้อมนะคะ ลงเล่มให้เรียบร้อยเลยค่ะ ออกไปใช้งานได้เลยค่ะคุ้มสุด
ใช่ พร้อมพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้
ๆค่ะ
คันนี้นะคะจะมีแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่ยางแกะกล่องเลยนะคะ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่แอล
คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากเลยนะพลอยพร้อมใช้มีคอกแหนบเพลาครบเลยเนาะ
ถูกมากเลยนะคะ ใช่ ลงเล่มให้เรียบร้อยออกไปไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ใช่ ใช
ออกไป่ใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละเท่าไหร่พี่แอล
ถ้า คันนี้นะคะ เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ
โหถูกมากเลยนะคะ ออกไปใช้งานได้
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าดาวน์ยอดผ่อนก็ลดลงไปเนาะพลอยเนาะ
ใช่ ถ้าดาวยอดผ่อนก็จะถูกลงอีกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาต่อที่คันนี้กันบ้างเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น
Isuzu D-Max นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันแปด นะคะ คันนี้จะเป็นตัวสูงเนาะพลอยเนาะ
ค่ะ คันนี้ราคาเท่าไหร่พี่แอล
ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โห ถูกมากเลยนะคะผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่เนี่ยพี่แอล
ใช่ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ
โอ้โห
สีเดิมๆทั้งคันเลยนะพลอย
ใช่ค่ะ สีเดิมนะคะ คันนี้นะจะจะเป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ
รถสวยมาก
แต่ยางนะคะ จะเป็นยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ลองไปดู
มา คันต่อไปกันเลยค่ะ
คันสี่ประตูกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถ Isuzu D-Max ตัว All New นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้รถปีอะไรพี่แอล
คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้
โอ้ปีใหม่มาก
ใช่ คันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะพลอย
ใช่ค่ะสีขาวมุกด้วยนะคะ จะเป็นสีพิเศษนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่
ใช่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ
โหถูกมาก
ใช่ คันนี้เราแต่งให้เป็นยีราฟแคะด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ คันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ
สวยมากค่ะคันนี้ ก็ค่ะ ก็สาขานี้นะคะ เป็นสาขาที่สามนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะคะ เต็นท์ของเราตรงนี้จะอยู่ตรงไหนอะพลอย
อยู่ตรงศูนย์โอท็อปเก่านะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีท่าเรือเลยค่ะ ถ้าใครมาจากไฟแดงท่าเรือนะคะ เลยมาอยู่ เลยมาหน่อยเดียวอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ใช่ อยู่ตรงข้ามกับเยื้องบิ๊กซีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจรถคันไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดเก้า แปดสามหก เจ็ดเก้าแปดแปด นะคะ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนอะพลอย
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีนะคะ และตอนนี้มีมีเพจมาอีกเพจหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เพจของสาขาท่าม่วงนะคะ ชื่อเพจเต็นท์สมบัติสาขาท่าม่วงรถมือสองกาญจนบุรีค่ะ ลองเข้าไปดูเข้าไปสอบถามได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ